เรามาดูพลังงานความรักนะคะ ในสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อถึงคุณ คนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ พลังงานของ The Tower The Wheel of Fortune สองถ้วยนะคะ บอกได้เลยว่าพลังงานดีนะคะ แม้ว่าพลังงานในอดีตจะเป็นพลังงานที่เคยผิดหวัง เคยเจ็บปวด เหมือนชีวิตพังอะในเรื่องของความรักมาในอดีต สาหัสอยู่เหมือนกันนะคะ จนมันทำให้คุณเกิดความรู้สึกกลัวในการที่จะเปิดใจให้รักครั้งใหม่อะนะคะ แต่ไพ่บอกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะ อย่ากลัว อย่าท้อนะคะ เพราะว่าพลังงานสองถ้วยเนี่ยมารออยู่แล้วในอนาคตนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานที่สื่อว่าสมดุลนะคะในชีวิตของคุณน่ะกำลังจะเคลื่อนเข้ามาแทนความผิดหวังสิ่งเก่าๆที่มันได้จบลงไปอ่ะ ที่คุณเคยมองว่าความรักที่มันพังที่มันจบลงในอดีตอ่ะ นะคะ มันทำให้ชีวิตคุณพัง แต่คุณหารู้ไหมว่าพลังงานไพ่บอกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณนะคะ เพราะพลังงานของสองถ้วยนั่นก็สื่อถึงพลังงานที่จะทำให้ชีวิตคุณเกิดความสมดุล หรือความรู้สึกของคุณเกิดสภาวะสมดุลสัมผัสถึงความเติมเต็มในหัวใจในชีวิตมีอยู่จริงกำลังจะมาถึงนะคะ เขาละเลย เขาบอกกับคุณว่าคุณเป็นคนมีคุณค่า แต่เขากลับไม่อยากที่จะใส่ใจดูแลหรือแม้แต่กระทั่งจะรักษาคุณไว้ เพราะเขายังมองหาความสุขจากที่อื่นเนี่ยนะคะ ในวันที่คุณปล่อยคนคนนี้ออกไปจากชีวิต เชื่อว่านะคะ มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณแหละ ที่จะทำให้คุณน่ะได้เจอคนที่ใช่ ที่เนี่ยนะคะ ที่ให้คุณค่ากับคุณและอยู่เคียงข้างคุณนะ ที่ทำให้คุณได้เจอความรักที่แบบ คนนี้แหละใช่ หันไปก็คือเจอเขาที่คอย support คุณ ซึ่งมันจะแตกต่างนะคะ เชื่อเถอะค่ะว่า ความรักที่มันทำให้คุณเกิดความลังเลในความสัมพันธ์ว่า ฉันควรจะอยู่หรือจะไป นั่นสื่อถึงว่าเราต้องเริ่มกลับมาถามตัวเองแล้วนะคะว่าในความสัมพันธ์เนี้ยที่คุณกำลังพยายามประคับประคองอีกฝั่งหนึ่งเขาอยากที่จะประคับประคองจับมือร่วมกันกับคุณไหม หรือเขาเห็นคุณเป็นแค่ที่พัก เห็นคุณเป็นแค่สิ่งที่ให้ประโยชน์กับเขา เห็นคุณเป็นเพียงแค่ของตายที่